ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mod Quickie นะฮะ mod ดีๆ in 60 second นั่นเอง และวันนี้ขอนำเสนอ mod Omnipotent Card mod Omnipotent Card นะฮะ เป็น mod ที่จะเพิ่มไอเทมใหม่อย่างไพ่สารพัดประโยชน์เข้าสู่โลก Minecraft ของคุณนั่นเอง โดยการที่คุณจะกลายเป็น Card Master ได้นั้น คุณต้องเริ่มจากการ craft ไพ่เปล่านะฮะโดยการใช้กระดาษและ lapis และต่อมาก็คือการเลือกประเภทของการ์ดที่จะ craft นั่นเองนะฮะ โดยสามารถแบ่งการ์ดออกเป็น 2 ประเภทนะฮะ ได้แก่ Combat Card นะฮะ ซึ่งเป็นการ์ดที่สามารถใช้ปาใส่ศัตรูนะฮะ หรือจะวางเป็นกับดักให้ศัตรูมาเหยียบก็ได้ และ Utility Card นะฮะ ซึ่งจะเป็นการ์ดที่จะช่วยสร้าง Area of Effect ให้คุณนั่นเอง และคุณสามารถดู Crafting Recipe ของการ์ดแต่ละใบได้นะฮะ โดยการใช้ Just Enough Item นั่นเอง เริ่มจาก Combat Card นะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วย Flame นะฮะ การ์ดที่ทำการจุดไฟเผาผลาญศัตรูให้มอดไหม้ แต่ถ้าร้อนเกินไปนะฮะ ก็ต้องใช้การ์ดใบที่ 2 อย่าง Torrent นะฮะ การ์ดที่จะช่วยดับไฟและ knock back ศัตรูนั่นเองนะฮะ ซึ่งมาใช้เป็นกับดักนะฮะ การ์ดใบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น knock up แทน ซึ่งคุณสามารถใช้เพื่อ spring jump ข้ามสิ่งกีดขวางได้นั่นเอง และต่อมาก็คือ ตามมาด้วย Bramble นะฮะ การที่ทำการผนึกศัตรูไว้อยู่กับที่ และทำให้ศัตรูติดพิษเป็นเวลา 3 วิอีกด้วยนั่นเอง ต่อกันที่ Earth นะฮะ การที่เสกหินลงมาตกใส่หัวศัตรูนะฮะ มอบ weakness และ slowness ให้ศัตรูเป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเอง และสุดท้ายก็คือ End นะฮะ การที่สามารถ delete ศัตรูออกจาก existence ได้นั่นเอง อย่าไปสนใจอะไรที่อยู่ตรงนั้นเลย ต่อมาก็คือ utility card นะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วย Fill นะฮะ การ์ดที่เมื่อวางลงนะฮะ จะสร้างอาณาเขตไฟขึ้นมานะฮะ ซึ่งจะทำการเผา hostile mob ทุกตัวที่พยายามเข้ามาในอาณาเขตของคุณนั่นเอง และคุณยังสามารถกด shift และคลิกขวานะฮะ เพื่อขุดมันและนำไปวางที่อื่นต่อได้อีกด้วย และต่อมาก็คือ purification นะฮะ การ์ดที่เมื่อกดใช้นะฮะจะทำการเผาผลาญศัตรูที่อยู่รอบตัวคุณนะฮะ และมอบ weakness ให้คุณเป็นเวลา 1 นาทีนะฮะ เอาจริงกูก็ไม่รู้ว่าทำไมมึงจะใช้นี้แทนไออันแรกที่ผมบอกไปนะ ตามมาด้วย Seal นะฮะ การ์ดที่เมื่อวางแล้วจะไม่มี hostile mob เกิดในอาณาเขตที่คุณวางไว้นั่นเอง ต่อด้วย Bloom นะฮะ การ์ดที่ทำให้พืชและผลผลิตโตเร็วขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียว และสุดท้ายก็คือ Weather Report ผมหมายถึง Weather Card นั่นเองนะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Sunny Rain และ Thunderstorm นะ ซึ่งก็ตามชื่อนะฮะทำให้คุณสามารถ control weather หรือฝนฟ้าอากาศได้นั่นเอง แต่หากใครเป็นสายกาชาแล้วก็ mod นี้ก็ยังมาพร้อมกับการ์ด Switcher นะฮะ ที่สามารถ craft ได้โดยการใช้ Blank Card และ Nether Star ซึ่งเมื่อกด shift และคลิกขวานะฮะ มันก็ทำการ convert การ์ดเปล่าให้กลายเป็น Color Card นะฮะ ซึ่งคุณสามารถกดคลิกขวาอีกทีเพื่อเลือกการ์ดนั้นๆได้นั่นเอง ซึ่ง Color Card เหล่านี้ก็จะมาพร้อมกับเอฟเฟกต์มากมายนะฮะตั้งแต่การ์ดที่ช่วยในการต่อสู้อย่างระเบิดติดตัว Stun Levitate และอีกมากมายนั่นเอง